สวัสดีครับผมพบกับช่องน้ำเมยแฟมิลี่ครับผม วันนี้ก็มีข่าวดีนะครับจากสหพันธ์ช้างไทยนะครับ
บัตรประชาชนเขาดิ
วันนี้ก็มีโอกาสดีนะครับท่านอาจจะได้มานะครับผม
ประชาชนบ่มีดอก บ่มีของเขาอยู่พุ่น
แจกอาหารเม็ดนะครับผม
เขาเป็นควาน
นั่นแหละเจ้าสาวบัตรประชาชนมือแรงกูเราจังอันนี้เดี๋ยวไปจัดการ
แจกอาหารเม็ดนะครับ
บ่ได้ดอกประชาชน
ตอนนี้ก็อยู่ที่ช้างไทยทัพยาสัพรีนะ
โอ้บัตรประชาชนเจ้าก็ได้
ของกูก็มีอยู่กูถ่ายมาแล้ว
ครับผม
เออนั่นละเดี๋ยวมือแรง
ช้างไทยทัพยาสัพรีนะครับอ่า
ถ่ายไว้อยู่นี่
ก็พี่ๆน้องๆควานช้างนะครับผมก็ได้มา
มันต้อง สามตัว ทั้งหมดเก้าแผ่น
อารอรับอาหารเม็ดแล้วนะครับผม
บัตรประชาชนหนึ่งแผ่นอันนี้หนึ่งแผ่น
อ่าวันนี้ก็รอก่อนนะครับอ่าแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็
นี่ มันเป็นไปได้มันเป็นไปบ่ได้ที่ว่าหนึ่งแผ่นมันต้องมีสองแผ่น
อ่า ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
เราหนึ่งแผ่น
เออ
สหพันธ์ช้างไทยก็คงจะมาถึงนะครับผมอ่ารอ
ทางสร้างกันหนึ่งแผ่น
สร้างนี่มัน
แป๊บหนึ่งนะครับผม
ต้องสองแผ่น
นี่มีผู้ใหญ่ใจดีคุณหมอก็มาด้วยครับผมมาคุณหมอของเรานะครับ
คุณหมอค่ะ
อ่านู่นโอ้คุณหมอนะครับอ่า ได้เอาอาหารเม็ดมาให้แล้วนะครับผม อ่าขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับผม ขอขอบคุณสหพันธ์ช้างไทยนะครับผม ขอขอบพระคุณมากๆครับผมอ่าที่เมตตาช้างนะครับผม อ่าอย่างไรพ่อควานเองก็ อ่าขอขอบคุณแทน อ่าเพื่อนเพื่อนอ่าพี่พี่ควานช้างทุกท่านนะครับที่ได้ อ่าได้มารับรังอ่ารับอาหารเม็ดวันนี้นะครับก็ ขอขอบคุณนะครับผมอ่าผู้ใหญ่ใจดีนะครับ สหพันธ์ช้างนะครับผม ก็ขอให้อ่า ทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม
เท่าไหร่เอานี่
อ่า
ตัวนี้ตั้งที่ตั้ง
ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับอย่าเก็บอย่าไข้อย่าจนนะครับผม
มาถ่ายรูป หัวกับหางตัวนี้ เอา
หากคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะครับผม
ที่หก หัวอีกหาง
อ่าอันนี้ก็
ถ่ายรูปจัดระเบียบ
พี่ๆน้องๆของเราก็ ได้ช่วยกันยกนะครับอาหารช้างนะครับอาหารเม็ดนะครับผมอ่า อ่ายี่สิบเจ็ดเชือกนะครับยี่สิบเจ็ดอ่าถุงด้วยกันนะครับผมอ่า
ออกไป เออ
ของพี่ต้นเหลือเท่าไหร่พี่ต้น ห้าสิบ ห้าสิบเหลือยี่สิบสาม คนบริจาค ถ่ายรูปคนบริจาค จับค่ะจับจับ
รับทางไหน
ไป
มาวะมา
จับเลยค่ะ มาดีมา
มาถามคุณอะไรตัวนั้น
เด็ก
เดี๋ยวนอนสิจ๊ะ
โอเค
จะยิ้มทำไมลืมไปว่าใส่แมส ขอบคุณค่ะ
ไม่รู้จะยิ้มทำไม
แต่ว่าส่วนไทยอะสามสิบเอ็ดนะ
สามสิบเจ็ดใช่
สามสิบเอ็ดสามสิบหนึ่ง
อ่า ก็ พอไหมพออยู่แล้ว